สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ มาพบกันวันนี้อีกนะคะ เป็นวันเสาร์นะคะ โอ้โหพ่อแม่พี่น้องเมื่อเช้านี้ฝนตกแรงมากนะคะวรดาเข้ามาในร้านก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ ก็ได้แต่จัดของให้ เอฟ ซี นะคะ วันนี้จัดไว้เลยแต่ยังไม่ได้ส่งเพราะว่าส่งไม่ได้ฝนตกหนักมากนะคะ แล้วก็วันนี้ก็โชคดีอีกนะคะ ฟ้าท่านประทานเนาะเพราะว่าพอถึงช่วงค่ำนะคะ ช่วงค่ำนี้ ฝนก็หยุดตกนะคะ ฝนก็หยุดตกนะคะ ฝนตกแม่กี่ทอก็มาได้วรดาก็ได้ไปรับผ้าซิ่นมานะคะ วันนี้ผ้าซิ่นมาสวยสวยงามมากเลยนะคะ ผ้าซิ่นของเรานะคะ ผ้าซิ่นดักแด้ใยไหมนะคะ เนื้อดีเนื้อสวยเนื้องามนะคะ วันนี้วรดาก็จะมายกให้พ่อแม่พี่น้องเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ เนื้อดีนะคะ จากราคาเจ็ดเก้าเก้าวรดาก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบทุกผืนนะคะ ในที่วรดาจะลงวันนี้ผ้าสวยงามผ้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ เรามาแบ่งปันให้ท่านนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันให้ท่านพิเศษนะคะ สินค้าสวยแท้แน่นอนนะคะ สินที่แบบว่าเก่าเก็บนะคะ มีสินค้ามาใหม่ๆ วันนี้ก็โอ้โหเหมือนเดิมนะคะ เต็มที่นะคะ สินค้าวรดาก็จะมาแบ่งปันท่านในราคาเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอกาสของเราก็มาเรื่อยๆนะคะ มาแบ่งปันให้ถูกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้ท่านรับไปไว้เลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเพราะว่าวรดาว่าจะเอาผ้ามาไว้ตลาดนะคะ แต่ก็พอดีมีที่จอดรถก็เลยมาถือโอกาสลงคลิปให้พ่อแม่พี่น้องในวันนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นผ้านะคะ ผ้าดักแด้ใยไหมสวยงามมากนะคะ สวยจริงๆท่านดูเลยนะคะ สินค้าของเราจริงๆงามมากเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะยาวกว้างมากเลยนะคะ อันนี้ ปกติแล้วผ้าตัวนี้เรียกว่ายาวนะคะ ยาวสองเมตรกว้างหนึ่งเมตร แต่ตัวนี้สองเมตรกว่าเยอะมากเลยนะคะ จริงๆนะคะนี่ค่ะ ท่านดูเลยนะคะ สวยสวยงามงามมากนะคะ แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สวยงามทุกผืนทุกชิ้นนะคะ เราให้ท่านนะคะ อันนี้สวยดูลายดูเชิงนะคะ สวยงามกว้างจริงๆนะคะนี่กว้างกว้างมากเลยนะคะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ ในราคาพิเศษนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้น แบ่งปันท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบ number หนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สีชมพูนะคะ สวยงามไปตัดกับใส่กับเสื้อสีครีมก็ได้ใส่กับเสื้อสีเทาก็ได้เสื้อสีครีมอ่อนก็ได้โอเคนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ อันนี้ให้ไปเลยห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ผ้ายาวสองเมตรกว่าเยอะมากเลยนะคะ เพิ่งมาใหม่วรดายังไม่โพงเลยนะคะวรดาจะโพงให้ท่านทีหลังนะคะ หากท่านต้องการนะคะ สวยค่ะ จะพับไปเลยนะคะ พับไปเลยนะคะ มาอีกผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ สวยจริงๆผ้าตรงนี้ ราคาที่เหมาะสมขายต้องเจ็ดเก้าเก้านะคะ แต่เราก็มาแบ่งปันท่านนะคะ แบ่งปันท่านพิเศษในห้าร้อยเก้าสิบนะคะ สวยจริงๆ ยาวกว้างจริงๆค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ ยาวกว้างมากเลยนะคะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรับเลยนะคะ วรดาจะให้ท่านในราคาพิเศษนะคะ แบ่งปัน แบ่งปันแบ่งปันนะคะแม่แม่ท่านอาจจะงงนะคะวันนี้วรดามายกคลิปอยู่ตลาดเพราะว่าวรดาไปเอาผ้ามาเนาะไปเอาผ้ามาว่าจะมาเอาเอาของที่ลืมแต่พอดีเห็นเห็นมีที่จอดรถก็เลยโอเคเราลงคลิปให้อยู่ตลาดเลยนะคะวรดาไม่ต้องขนของกลับบ้านนะคะเพราะลูกเต้าก็ไม่อยู่นะคะขนไปขนมาก็เป็นภาระของตัวเองเนาะก็เลยทำอยู่ที่นี่ให้เสร็จไปเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องอยากได้ผืนไหนทักมาเลยนะคะสวยแท้แน่นอนนะคะห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นห้าร้อยเก้าสิบนะคะวรดาจะไม่ยกอันนี้ขึ้นสูงมากแล้วนะคะเพราะว่าตรงนี้นะคะไหล่วรดาบวมนะคะบวมเพราะว่าเรายกยกผ้าฝั่งเดียวเนาะเดี๋ยวจะสลับทางยกอยู่นะคะโอเคนะคะ สวยจริงๆค่ะผ้าตัวนี้แล้วมาอันนี้อีกนะคะทุกผืนนี้ใหม่มากมาเลยนะคะใหม่สวยแท้แน่นอนเลยนะคะวรดายกให้ท่านเลยงามจริงๆนะคะแบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามาเลยนะคะสวยนะคะดูแต่ละผืนนะคะงามมากกว้างจริงๆนะคะกว้างมากๆเลยนะคะวรดาก็ให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบจากเจ็ดเก้าเก้านะคะบางกลุ่มบางที่ขายจริงๆเจ็ดเก้าเก้านะคะขอให้ท่านเข้าไปดูตามเพจตามช่องแต่ละบุคคลนะคะวรดาจะไม่บอกว่าของใครของใครของคนนั้นคนนี้นะคะขอให้ท่านดูเองนะคะ number สามค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะมีกิ่งพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะสวยค่ะลายนี้มีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมีผืนเดียวเนาะวรดาจะยกให้ท่านไปเรื่อยๆนะคะ มาอีกลายนี้ก็สวยนะคะลายนี้ก็สวยอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะใบโพใหญ่นะคะหากท่านใดสนใจรับไปเลยนะคะน้ำตาลใบโพใหญ่นี่ก็สวยโอเคนะคะสินค้าบางอย่างที่มายังสวยเราก็ขายต่อเติมกันไปนะคะห้าร้อยเก้าสิบเช่นกันนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะพิเศษเลยนะคะในราคาห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นถูกๆชิวๆนะคะ ถูกๆชิวๆท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋ามาเลยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมแบ่งปันให้ท่านพิเศษนะคะในราคามาตรฐานห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองนะคะสวยจริงๆนะคะ ต่อมาอีกนะคะตัวนี้ก็สวยตัวนี้เป็นสีเทานะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสีเทาสีเทานะคะสีเทาแต่ว่า <coughs> มันจะเป็นนี่ค่ะ เทาอมโอรสนิดหน่อยนะคะเห็นไหมคะเทาอมโอรสนะคะเราก็มาแบ่งปันให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบเหมือนกันนะคะจากเจ็ดเก้าเก้านะคะแบ่งปันให้ท่านห้าร้อยเก้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆไปเลยนะคะสินค้ามีกิ่งพร้อมขายดูเลยนะคะสินค้างามมากนะคะวรดาจะเอาแต่สินค้าใหม่ๆนะคะสีแบบไหนลายแบบนั้นตรงกันเป๊ะๆนะคะวรดาจะไม่เอาแบบว่าในในหน้า YouTube เป็นอีกลายหนึ่งส่งไปอีกลายหนึ่งไม่ใช่ค่ะอันนี้คือไม่ใช่เพจของวรดานะคะของวรดาจะตรงหน้าปกทุกชิ้นทุกอันนะคะตรงแท้แน่นอนเลยนะคะงามมากนะคะ แบ่งปันให้ท่าน number ห้านะคะ ห้าร้อยเก้าสิบนะคะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านแน่นอนสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายตรงเป๊ะเป๊ะนะคะท่านคะโอเคนะคะ number ห้าเราก็ผ่านไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าของเรามีจริงเราก็เอามาขายจริงนะคะ แล้วเราก็จะมาเอามาผืนนี้นะคะโอ้ไม่ใช่ค่ะอันนี้ผ้าสีล้วน อันนี้นะคะวรดาจะมายกให้ท่าน แบบนี้นะคะเดี๋ยวยกไปแต่ละผืนค่ะโอเคมาอีกนะคะตัวนี้ก็สวยนะคะมาใหม่เลยเที่ยวที่แล้วเคยมานะคะแต่ขายไปหมดแล้วนะคะนี่สวยงามมากเนื้อนิ่มนะคะสวยจริงๆลายใหญ่นะลายนิ่มๆมากนะคะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะสินค้าของเราแท้แน่นอนมีจริงพร้อมขายท่านดูลายนะคะสวยนะคะสวยสวยจริงๆนะคะสวยลายงามแท้แน่นอนแล้วก็แบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยเก้าสิบนะคะดูลายดูเชิงนะคะอันนี้ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋าเลยนะคะด่วนบกสเข้ามาเลยนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะคะผ้าดักแด้ใยไหมสีเงาวับงามมากนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเงาวับงามมากนะคะ เดี๋ยววรดาก็จะเอาสีนี้ให้ท่านนะคะสีนี้ก็สวยนะคะเคยมาวรดาก็ขายไปเรื่อยๆนะคะอันไหนที่ยังสวยก็ขายได้ไปเรื่อยๆนะคะอันนี้สีเหลืองงามมากนะคะเนื้อละเอียดอ่อนนะคะเห็นไหมคะเนื้อละเอียดอ่อนงามมากวรดาก็แบ่งปันให้ท่านเพียงห้าร้อยเก้าสิบจากเจ็ดเก้าเก้านะคะอันใดที่ลดหลั่นเซลล์ได้วรดาก็เซลล์ไปเรื่อยๆนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวรดาจะจัดโปรและเซลล์ให้ท่านอยู่ตลอดเวลานะคะสินค้าของวรดาข้อสำคัญวรดาขายด้วยความจริงใจซื้อบ่มดคดกินบ่น่านนี่คือตำราของวรดานะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านอยู่แล้วนะคะในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะสวยจริงๆสวยจริงๆสวยที่สุดนะคะตัวนี้เราจะยกให้ท่านนะคะวรดายกสูงไม่ได้นะคะตอนนี้เก็บไหล่นะคะก็เลยจะขอยกแบบนี้นะคะอันนี้ number เจ็ดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสวยค่ะสวยงามมากนะคะ เก็บไหล่ตรงนี้ค่ะยกผ้าเยอะเก็บไหล่ตัวนี้บวมค่ะ โอเคนะคะเราก็จะมาให้ท่านอีกตัวนี้นะคะเป็นสีเหลืองนะคะเหลืองตัวนี้จะเป็นคนละเหลืองนะคะเดี๋ยวจะยกให้ท่านดู แต่ละคลิปผ้าแต่ละลายเหลืองไม่เหมือนกันนะคะนี่ ครึ่งท่อนนะคะท่านดูนะคะ นี่ครึ่งท่อนนะคะสวยท่านดูเลยนะคะดูเชิงดูลายงามมากนะคะเหลืองตัวนี้สวยงามเพิ่งมาวันนี้นะคะยังไม่โพงเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะท่านดูลายนะคะดูลาย เหลืองแต่ละเหลืองไม่เหมือนกันนะคะท่านดูเลยนะคะสวยแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านนะคะงามมากนะคะรักแด้ใยไหมนะคะเพียงห้าร้อยเก้าสิบนะคะห้าร้อยเก้าสิบสวยแท้แน่นอน number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบรับเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะเต็มที่ให้เลยนะคะในราคามิตรภาพห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้นเองนะจ๊ะ โอเคเดี๋ยววรดาจะยกอีกนะคะผืนนี้ ผืนนี้ก็เป็นเหลืองนะคะ แต่คนละเหลืองนะคะพ่อแม่พี่น้องคะดูดีๆนะคะ นี่ค่ะ เหลืองอ๋อนี่ค่ะนี่เหลืองอันนี้นี่ค่ะ ท่านดูนะคะ คนละสีเลยนะคะนี่ค่ะ เหลืองแต่คนละเหลือง อันนี้เป็นเหลืองอ่ำนะคะ เหลืองอ่ำนะคะ เราก็มาแบ่งปันให้ท่านเหมือนเดิมห้าร้อยเก้าสิบนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนแพมพร้อมแบ่งปันให้ท่านถูกๆในราคามิตรภาพผืนนี้ห้าร้อยเก้าสิบเท่านั้น สินค้าของเราสวยทุกผืนนะคะ ทุกผืนสวยงามมากนะคะ เราแบ่งปันให้ท่านในราคามิตรภาพ number เก้า ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายพร้อมแบ่งปันให้ท่านถูกๆนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นทุกอันนะคะ อันนี้ number เก้า เดี๋ยวคลิปนี้วรดาจะยกไปสิบผืนนะคะ ไปค่ะวรดาได้มาแต่รอบที่แล้วนะคะ แต่ยังสวยสวยอยู่แล้วก็ขายไปเรื่อยๆนะคะ สินค้าทุกอย่างที่ยังสวยยังงามขายได้หมดนะคะ เราขายไปเรื่อยๆนะคะ ขายไปเรื่อยๆ สินค้าที่ยังสวยยังงามขายได้ตลอดนะคะ ขอให้ท่านดูท่านดูเลยนะคะ ว่าสินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เราก็มาแบ่งปันให้ท่านถูกๆเลยนะคะ สินค้าของเรานะคะ แต่ละผืนแต่ละชิ้นนี่งามทุกผืนทุกอันรู้สึกว่าเราจะปวดไหล่ตรงนี้นะคะ ก็เลยยกไม่ค่อยได้สูงนะคะ ขอให้ท่านพิจารณาดูนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายตรงหน้าปกเป๊ะเป๊ะนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดเข้ามาดูนะคะ ฝากเลยนะคะ ฝากดูให้ชัดเจน อี พี หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วนะคะ อี พี ของเราขอให้ท่านดูขอให้ท่านทักได้นะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะโอเคสวยสุดๆเลยนะคะ ในคลิปนี้เรามีสิบ number นะคะ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วนะคะหนึ่ง สอง สามคือ number นะคะ คลิปนี้ในราคาห้าร้อยเก้าสิบหากท่านใดสนใจรีบทักมาเลยนะคะ สินค้าของเรามีกิ่งพร้อมขายมีแท้แน่นอนเราแบ่งปันให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ หากท่านใดอยากได้สินค้าดีก็พิจารณาดูนะคะ ว่าท่านชอบตรงไหน ท่านชอบลายไหน ท่านชอบเพจไหนนะคะ แต่รับรองของวรดาผ้าคามจังหวัดสกลนครไม่มีการโกหก ไม่มีการไม่ตรงปกนะคะ ตรงปกเป๊ะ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 นะคะ ขอบคุณมากพ่อพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เมตตาขอบคุณที่ท่านมีกัลยาณมิตรที่ดีต่อวรดาตลอดตั้งแต่เปิดช่อง YouTube หรือหน้าร้านนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตานะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพิ่มเติมให้วรดาผ้าคามด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ